เชื่อว่าหลายๆ คนอาจเคยมีความคิดแบบนี้ ทำไมไทยถึงไม่มี stage show บ้าง ถ้าไทยจะมี stage show แบบเกาหลีก็คงจะดี ศิลปินจะได้โชว์ความสามารถมากขึ้น วงการเพลงไทยจะได้คึกคัก ดังนั้นวันนี้เราจึงมาพร้อมกับข่าวที่น่ายินดี เพราะตอนนี้สิ่งที่หลายๆ คนกำลังรอคอยกำลังจะเกิดขึ้น แฟนๆ T-pop ไม่ต้องดู stage ตามรายการข่าวอีกต่อไป เพราะ T-pop กำลังจะมี stage show เป็นของตัวเองแล้วค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้อาจจะมาแปลกๆ อยู่ดีๆ ก็มาพูดถึง T-pop แต่นาทีนี้ต้องขอมอบพื้นที่ให้กับ T-pop จริงๆ ค่ะ แต่ก่อนจะไปพูดถึง T-pop ก่อนอื่นขอเกริ่นคร่าวๆก่อนว่าทำไมเราถึงตื่นเต้นกับสิ่งสิ่งนี้มาก สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นนะคะ เพราะอย่างที่รู้ๆกันนะว่าเราเนี่ยก็เป็นติ่งเกาหลี ซึ่งแฟนๆ K-pop เนี่ยก็จะรู้ดีว่าสิ่งที่ต้องมาคู่กับ K-pop ก็คือ stage show เพลงต่างๆ นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น M Countdown Music Bank Music Call Inkigayo ซึ่งเรากล้าพูดได้เลยนะว่ารายการพวกนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ช่วยให้วงการ K-pop เติบโตและโด่งดังมาก เพราะเวลาศิลปินขึ้นไลฟ์เนี่ยมันก็จะทำให้แบบเหมือนกับแฟนๆมันดูมีอะไรต่อไง ไม่ใช่ว่าแบบเพลงออกมาแล้วก็จบๆหายๆไปนะ ดังนั้นค่ะทุกๆการ comeback ของศิลปินแฟนๆก็จะมารอแล้วว่าเฮ้ยเพลงนี้ออกมาแต่ละวงจะมี performance ยังไง ร้องสดยังไง พวก live show เลยเป็นรายการที่สำคัญมากๆค่ะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้เห็นเสน่ห์ของศิลปินที่ชอบมากขึ้น ซึ่งความรู้สึกเรานะคะ เราว่าไอ้ stage พวกนี้เนี่ยมันคือศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะ มันคือการรวมเอาทุกศาสตร์มาไว้ด้วยกันภายในโชว์เดียว ไม่ว่าจะเป็นดนตรี เมคอัพ แฟชั่น การร้อง performance และการออกแบบ stage โอ้โห เรียกได้ว่าสุดๆไปเลยนะจ๊ะ นอกจากนี้ค่ะเสน่ห์ที่สำคัญของ stage show เกาหลีก็คือการประกาศรางวัล โดยที่ทุกสัปดาห์ค่ะพวกเขาก็จะมีการเก็บคะแนนจากอัลบั้มบ้างชาร์ตเพลงบ้าง เพื่อที่จะดูว่าสัปดาห์นี้เนี่ยวงไหนทำผลงานได้ดี เพลงไหนเป็นที่นิยมในเวลานี้ โดยวงที่ได้คะแนนสูงก็จะได้รับถ้วยรางวัลไป ซึ่งเรารู้สึกว่าการจัดอันดับเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าสิ่งสิ่งนี้มันทำให้เกิดการแข่งขันขึ้น ซึ่งจากที่เราลองไปค้นประวัติดูนะคะ รู้สึกว่าเกาหลีเนี่ยเขามี stage แบบนี้ มีการจัดอันดับชาร์ตเพลงแบบนี้มาตั้งแต่ปี 1991 นู่ นแน่ดังนั้นเมื่อวงการเพลงเกิดการแข่งขันผลพลอยได้ก็ตกเป็นของคนดูด้วยโดยเรานี่ก็จะเห็นศิลปินเนี่ยมีผลงานที่แบบพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยเพราะว่ามันต้องแข่งขันกันตลอดเวลาซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เฝ้ารอมานานมากว่าอยากเห็นวงการเพลงไทยเป็นแบบนี้บ้างถึงกับขนาดเคยตั้งกระทู้ในพันทิปด้วยนะว่าเฮ้ยทำไมไทยไม่ทำบ้างไทยควรจะทำได้แล้วอะไรแบบนี้ แต่ค่ะทุกคนณเวลานี้การรอคอยก็ได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะเพราะว่าไทยเรากำลังจะมี stage show เป็นของตัวเองกับรายการที่มีชื่อว่า T-pop Stage รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่ผลิตโดยช่อง Workpoint ซึ่งสร้างมาเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ศิลปินไทยเนี่ยทำโชว์ดีๆให้เราดูนอกจากนี้ค่ะรายการนี้ก็ยังมีระบบการนับชาร์ตหรือว่าจัดอันดับเพลงด้วยโดยมีชาร์ตเป็นของตัวเองชื่อว่า T-pop Top Chart ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้แฟนๆได้โหวตเพลงกันโดยคะแนนนะคะก็จะคิดจาก YouTube 50% ผลโหวตจากเพจอีก 35% แล้วก็ Spotify อีก 15% โดยรายการ T-pop Stage นี้นะคะจะมีกำหนดฉาย EP แรกในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ทางช่อง Workpoint เวลา 3 ทุ่มครึ่งส่วนช่องทางออนไลน์อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีไหมแต่ก็คงคิดว่าน่าจะมีเลยนะโดยรายการจะเป็นรูปแบบรายการกึ่งสดค่ะโดยจะมีทั้งแสดงสดมีทั้งถ่ายล่วงหน้าเพราะว่ามันจะต้องมีการเคลียร์ stage อะไรอย่างนี้แต่ทางนี้ทั้งนั้นศิลปินจะทำการถ่ายทำและออกอากาศสดในวันเดียวกันรวมถึงรอผลคะแนนสดพร้อมๆกันเหมือนรายการเกาหลีเลยค่ะรวมถึงในอนาคตทีมงาน T-pop Stage ก็บอกมาด้วยนะคะว่าถ้าโควิดเนี่ยมันดีขึ้นก็จะเปิดโอกาสให้แฟนๆเนี่ยเข้ามาเชียร์ศิลปินถึงในห้องส่งด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆสำหรับ line up ศิลปินที่จะมาประเดิมใน EP แรกขอบอกว่าก็ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าได้หนุ่มๆสุดฮอตสาวๆสุดฮอตมากมายไม่ว่าจะเป็นนนทนนท์อิงวรันธรเจเล่พาลิสนะคะ 4EVE ทีแมนดาวแล้วก็ทินิตี้ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ stage show ก็ต้องคู่กับ MC ถูกไหมสำหรับ MC ในรายการ T-Pop Stage ค่ะเราก็ได้หนุ่มที่กำลังฮอตมากๆนะเวลานี้ดังไกลทั้งที่ไทยและที่ต่างประเทศนั่นก็คือหนุ่มมิวสุภสิทธิ์รวมถึงยังได้สาวจูนสตรอเบอรี่ชีสเค้กอีกด้วยจ้าด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้รายการนี้จึงน่าติดตามมากๆคือไม่ใช่หรอกที่มานี่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับรายการทั้งสิ้นนะคะที่มาพูดในวันนี้คืออยากจะชวนทุกคนมาดูจริงๆเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเป็นอะไรแปลกใหม่ไงแล้วแบบเราก็รอมานานเนาะที่ผ่านมาก็แบบดู stage เกาหลีมาโดยตลอดก็เลยอยากเห็นว่าเอ๊ะถ้าของไทยมาเนี่ย Workpoint จะทำออกมาในรูปแบบไหน stage จะเป็นยังไงจะปังไหมมุมกล้องจะโอเคหรือเปล่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็ศิลปินไทยทุกคนนะคะไม่แน่ว่าถ้ารายการทำออกมาดีแล้วก็รายการนี้ยังอยู่แบบยาวๆต่อไปศิลปินให้ความร่วมมือเรื่อยๆในอนาคตเราก็เชื่อว่าวงการเพลงไทยจะต้องกลับมาคึกคักแน่ๆและไม่แน่นะคะเราอาจจะเห็นศิลปินดังในตำนาน comeback อีกครั้งก็ได้ นี่คืออยากดู stage กามิกาเซ่แล้วก็กอบไม่มากเลยอะกอบไปไหมเนี่ย <laughs> โอเควันนี้ไงก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเสียงอาจจะแปลกๆเพราะเพิ่งไปผ่าฟันคุดมาก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเจ็บฟันมาก